แม่งต่อยให้เจ็บตัว
เออ
เหี้ย
มันไม่เยอะแต่มันลึก
มาไปที่
ไปเยอะไปเยอะ
โอ้โห นักรบต้องต้องมีบาดเจ็บนะ ไปเตะท่าไหนนายกห้า
น่าจะลูกศอกก้มแล้ว
เลยวันนี้เราได้แชมป์เป็นลูกไหน
ร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ
นั่นน่ะลูกไหนลูกไหน
น่าจะฝีมือชิงจังหวะฝีมือ
ลูกไหนที่ชนะเขา ฝีมือ จังหวะแล้วลูกทีบอ่ะฮะ
ถีบแล้ว
ลูกทีบจนโอ้โหลูกนั้นแบบตีจากเลยรู้ป่ะใช่ไหมมั่นใจเลยใช่ไหม
ครับ มั่นใจครับ
พ่อเทมาอย่างดีนะลูกทีม
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อจอมเดียวสายฟ้า
อ๋อคุณพ่อคุณพ่อเทรนมา
ครับ
โอ้โหวันนี้วันนี้เป็นการชิงเข็มขัดแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่ของเราแล้ว
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตได้เลยเหรอ
ได้ครับ
โอ้โหสายเลือดโอ้ ไปฝันยังไงเอา
ครับเอออยากก็อยากเป็นยอดมวยแบบพ่อ
โอ้โหคุณพ่อยอดมวย
ใช่ครับ
ฟ้าสิชนสิโต
ยอดมวยเก่าโอ้คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อบอกบอก
สามฟอร์ม หลังสุดน้องเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยก่อนหน้าที่จะมาชิงแชมป์
บอกน้อง
ตั้งใจครับ
ชนะ
อ่า
ทานเสมอเอ้ยแพ้คะแนนสู้เสมอเพชรชลธาร
อ่าอ่า จุดจุดนี้
ก่อนหน้าที่เราจะรู้ว่าเราจะมาชิงแชมป์รู้สึกยังไง
โอ้คุณพ่อคุณพ่อมั่นใจไหมเหรอวันนี้
ดีใจครับ
ซ้อมการไปซ้อมมากี่เดือน
ก็
ก็มั่นใจครับแต่ว่าซ้อม
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
ไม่ดีครับ
ไอ้ลูกที่เราคิดว่าเรามาชนะเขาแล้วหักปากกาเซียนคืออะไร
เอาล่ะครับผมมา
น่าจะลูกถีบครับ
ลูกถีบนะ
ครับ
ลูกถีบมาหาปาก
ที่ชิงแชมป์เนี่ยมันไม่ค่อยเจอลูกถีบได้แชมป์นะโอ้โห
หรือว่าถอยแต่คุ้มใช่ไหมเป็นไง
ก็ถอยคุม
ฮะ
ถอยคุม
ถอยแต่คุ้มนะอ่าอ่าเอาละครับวันนี้วันนี้แชมป์เข็มขัดแชมป์เส้นแรก
ครับ
มีบนมีอะไรไว้บ้างไหมอ่ะ
ก็มีบ้าง
มีที่ไหนบ้างอ่ะบนอะไร
ที่นี่ครับ
บนที่เวทีนะ
ใช่
มีอะไรบ้างอ่ะบนในหัวหมู
ไม่ก็บนถ้าชนะเดี๋ยวมาแก้บนน้ำแดง
อ๋อเดี๋ยวถึงมาแก้บนทีหนึ่งเนาะเอาละครับผมอยากจะขอบคุณใครบ้างเนี่ยวันนี้ สายเลือดเอา
ขอบคุณครูดลขอบคุณนนินทร์แล้วขอบคุณพ่อแล้วขอบคุณนายหัวมิตรเสือเนาเสือโบ๊ทที่ให้การสนับสนุนครับ
อ่า
ขอบคุณครับแล้ว
อาชีพเท่าไหร่อ๋อจาก
อย่าอย่าบอกอย่าบอกอะไรคุณพ่อมากได้แชมป์แล้ว
เออทำได้แล้ว
หอมสักทีไหม
นะ
นี่คุณพ่อ เอาละคุณพ่อฝากคุณพ่อฝากลูกชายหน่อยเอา